สวัสดีครับ ผมหมู Only Thailand นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ ต้องบอกว่าสถานที่ แห่งใหม่ในโคราชนะ ต้องบอกว่า <laughs> ไม่ไกลเลยแหละ ดูสิครับ เนี่ยฮะ อากาศยามเย็นนะ ก็จะประมาณนี้นะ ไปดู เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้างในนะ ว่ามัน เป็นมายังไงนะ ไป เดี๋ยวเราไปหา ผู้รอบรู้นะ ครับ ไป เดี๋ยวไปเจอกัน นี่เลยต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับพี่กล้วย
ครับสวัสดีครับผม
เอานี่ไอ้นี่พี่กล้วยคือเป็นไกด์ใช่ไหม
ใช่ครับผมครับผมยิน
พี่กล้วยจะนำเสนออะไรวันนี้
ดีต้อนรับเข้าสู่ฟูจิบิ๊กแลนด์ครับผม
อ๋อโอเคครับ
นะครับผม
ต้องบอกว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่
นะ ก็ เปิดตอนเย็นนะฮะเปิดตั้งแต่4 โมงจนถึง3 ทุ่ม
อ๋อ
นะจริงๆตอนช่วงเช้าตั้งแต่เช้า10 โมงเช้าจนถึง4 โมงเย็นเนี่ยเราจะเปิดให้เข้าฟรี
ครับ ครับผม
นะครับตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่มเนี่ยเราจะมีการเก็บค่าผ่านตั๋วบ้าง
อ๋อ
ครับผมอื่นนะฮะเราจะขอแนะนำนะครับด้านในสุดนะครับ
ครับผม
ที่เห็นนะฮะเป็นสะพานข้ามนะครับข้ามแม่น้ำแล้วทำคลองนะฮะ
อือฮึ
ข้ามน้ำข้ามคลองไปแล้วตรงนั้นจะเป็นศาลเจ้า
อ๋อ
นะศาลเจ้าของญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเขาจะมีศาสนาเป็นส่วนตัวของเขาคือศาสนาชินโต
ครับผมอืม
นะก็ในชินโตของเราศาสนาพุทธเนาะเขาจะเป็นชินโต
ครับผม
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปด้านในเนี่ยทุกที่ของศาลเจ้าของญี่ปุ่นครับจะมีที่เราเห็นข้างหน้านี้ครับเห็นไหมครับ
อืม ใช่ใช่ที่ผมสังเกตว่ามันคือเสาอะไรพี่
นี่ทางครับอันนี้คือเสาโทริอิ
โทริอิ
เสาโทริอิเนี่ยคือ
มันแปลว่าอะไรถ้าว่าแปล
เสาโทริอิเนี่ยก็คือเป็นที่กั้นนะฮะกั้นระหว่างนะครับตรงนี้เป็นเขตของ มนุษย์ใช่ไหมฮะแล้วจากผ่านเสาโทริไปเนี่ยเป็นเขตของเทพเจ้า
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นผมทำให้ดูนะครับในการที่จะเข้าไปในเขตของเทพเจ้าเนี่ย
อ่า
คนญี่ปุ่นนะครับพอไปถึงเสาคนญี่ปุ่นนะฮะ
ครับพี่กล้วยทำให้ดูเลยพี่
ถึงปุ๊บ เขาจะคำนับครั้งหนึ่งครับ แล้วเวลาเดินผ่านนะครับจะไม่เดินผ่านตรงกลาง
อ๋อ
จะเดิน
ทำไม ไม่เดินผ่านตรงกลางเพราะอะไรพี่กล้วย
ตรงกลางนี้เป็นทางผ่านของเทพเจ้า
อ๋อใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคนธรรมดาจะไม่ชิดซ้ายแล้วก็ชิดขวา
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเราคำนับใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็เดินผ่านชิดซ้าย ชิดขวาไปนะฮะ
อืม ครับผมอ๋อ
ตอนนี้เราก็เข้าสู่แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยจะจริงๆแล้วนะครับต้องดิ่งไปแล้วก่อนนะครับไปนมัสการ
เดี๋ยวผมถามพี่กล้วย
ศาลเจ้าก่อน
ถ้าผมไม่รู้อ่ะผมเดินเข้าตรงกลางได้เลยไหมถ้าผมไม่รู้นะ
ครับ ศาสนาเป็นความเชื่อครับ
ไอ้นี่ผมผิดไหม อ๋อเป็นความศาสนาเป็นความเชื่อแต่ก็ไม่ผิด
ไม่ผิดครับเป็นความเชื่อ
อ๋อไม่ผิดนะ
ครับผม
ต้องบอกว่าเสานี้ <laughs> โอ้เดี๋ยวไอ้ที่ผมเห็นป้ายสีแดงๆเนี่ยมันคืออะไรพี่ป้ายเนี่ย
นะฮะ อ๋อเป็นป้ายที่เราภาษาญี่ปุ่นนะฮะจะพูดคำว่าอิรัชชัยมาเซ
อ่า อีเลชัยมาเซ
เป็นภาษาไทยคือยินดีต้อนรับครับผม
อ๋อยินดีต้อนรับอ้าวต้องบอกว่าพี่กล้วยมีนำเสนอใช่ไหมงั้นผมถามก่อนเลยว่าไอ้ที่เห็นเป็นไฟสูงๆเนี่ยมันคืออะไรพี่
นะครับผม ใช่ครับผมนะยินดีต้อนรับ ฮะ อันนั้นถ้าเกิดมืดสักนิดจะมองเห็นชัดนะฮะอันนั้นคือภูเขาจำลองนะครับเป็นไฟภูเขาไฟฟูจิ
อื ม
นะครับผมจะเห็นเป็นโค้งนะครับเป็นรูปภูเขาไฟฟูจิแล้วก็จะเป็นรูปหิมะบางส่วนด้านบน
เป็นโค้ง อ๋อไอ้นี่เราต้องเปิดไฟอีกไหมพี่
ก็รอมืดครับ
อ๋อต้องรอมืดนะ
แต่ว่าความหนาแน่นเนี่ยมันจะมีเราจะมีอีกครับ
คือต้องให้มืดกว่านี้
คืออันนี้ถ้ามืดนี้มันจะสว่างอันนี้แต่ว่าความหนาแน่นนี้อันนี้ก็คือว่าเป็นบางส่วน
ครับผมอืม
แต่เรามีโปรเจกต์ที่ว่าจะเล่นไฟที่แบบว่าคือเต็มทั้งหมดเลย
อ๋อครับ
นะฮะเต็มทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเราชื่อฟูจิบิ๊กแลนด์
โอ้ อ๋อฟูจิบิ๊กแลนด์เอาดิพี่ต้องถามพี่กล้วยเนื้อที่กี่ไร่พี่ตรงนี้
นะ ครับ ทั้งหมดถ้ารวมตรงนี้แล้วก็ทั้งหมดที่เราจะทำเพิ่มอันนี้คือส่วนกลางคืนนะฮะ
อ๋อส่วนกลางคืน
กลางวันอยู่ฝั่งนู้นแต่กลางวันนี้ก็จะเริ่มสร้างจากกลางคืนเสร็จแล้วเราจะสร้างกลางวันทั้งหมด35ไร่ครับ
อ๋อกลางวัน อ๋อ35ไร่
ครับผม
ตรงนี้ก็น่าสนใจนะเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยไปดู
ครับ ครับผม ได้ครับ
เออแต่ผมได้ข่าวว่ามันมีชุดให้เช่าด้วยใช่ไหม
มีครับด้านในไปดูไหมครับมีสวยงามมากเลย
เดี๋ยวเรายังไม่ชมใช่ไหมอันนี้เราชมตอนคืนใช่ไหม
นะฮะ ใช่ครับผม
ไปดูชุดกันไปดูชุด
นะฮะ
อ๋อคือถ้าเราเดินออกมานี่ คนถ้าคนญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อแต่ถ้าคนท่องเที่ยวนี่เขาไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรโอเคโอเคครับต้องบอกเพื่อนๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ใช่ครับผม นะฮะ
ไม่เป็นไร <laughs> เยอะพี่
นี่ครับเข้ามาชมได้เลยครับเข้ามาชมได้เลย
เดี๋ยวผมถ่ายยืนนี่ก็พอ
ครับผม
โอ้อันนี้คือชุดอะไรฮะถ้าพูดตรงๆพี่
ชุดยูกะตะ
ยูกะตะนะคือทั้งเป็นผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ยูกะตะก็ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็คือทั้งผู้ชายถ้าเกิดของญี่ปุ่นก็คือชุดลำลอง
อ๋อชุดลำลองนะ
และเรามีกิโมโนด้วยครับ
อ๋อกิโมโนนะ
นะกิโมโนก็สำหรับ ใช้สำหรับเทศกาลต่างๆของญี่ปุ่นประมาณแบบพวกแต่งงานพวก
อ๋อ ครับผม
ไปทำพิธีต่างๆอันนี้ก็คือชุดลำรองครับชุดลำรอง
อ๋อ อ๋อชุดลำลองนะ
นะฮะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
เออ
นะแล้วไอ้ที่แขวนเนี่ยก็จะเป็นเครื่องรางของขลังครับ
เครื่องรางของขลังอันนี้ก็คือจำหน่ายใช่ไหมหรือให้เช่า
จำหน่ายครับใช่ครับผมให้เช่าอันนี้ไม่ใช่ว่าเราทำขึ้นมาเองนะครับเราเอามาจากศาลเจ้า
อ๋อ อ๋อมาตรฐานเจ้า
ให้ศาลเจ้าทางญี่ปุ่นเขา
อืม
ทำมาให้ครับผม
อันนี้เป็นเครื่องรางใช่ไหมพี่
เครื่องรางของขลังอาจจะเป็นชื่อของเราก็นะมีก็ว่า
อ๋อ
ขอให้โชคดีแต่ทางสภาพมีความสุขอะไรประมาณนี้มีหลายอย่าง
อ๋อครับพี่
อันนี้เรา ให้ทางศาลเจ้าทางญี่ปุ่นทำมานะครับ
อ๋อครับพี่
ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งพิมพ์กันเองแล้วทำกันเองนะครับผม
<laughs> โอเคพี่ไปโอเคได้ความรู้นี่เนี่ยผมไอเนี่ยผมเห็นแล้วผมว่าชอบอ่ะ
นะฮะ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มเขาเรียกว่าถ้าภาษาญี่ปุ่นขอภาษาญี่ปุ่นนิดนึงนะซุ้มโอมาซึริโอมาซึริก็คือเทศกาลต่างๆของญี่ปุ่น
อ๋อ ครับผมอืม
นะ อันนี้คือปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเนี่ยจะไปอยู่ช่วงของเดือน 5วันที่5วันเขาเรียกวันเด็กของญี่ปุ่นฮะ
อืม ครับผมอืม
นะฮะจริงๆวันเด็กของญี่ปุ่นเนี่ย
โอ้
เขาเรียกว่าเด็กผู้ชายเนาะแต่จริงๆวันเด็กของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีวันที่3เดือน3วันเด็กผู้หญิง
ครับผม
วันที่ 5เดือน5นะฮะเป็นวันเด็กผู้ชายแต่ว่า
อืม อืม
วันที่3เดือน3เนี่ยไม่ได้เป็นวันหยุด
ครับ
แต่วันที่5เดือน5เนี่ยกลับกลายเป็นวันหยุดเกิดความไม่ชอบธรรม
อ่าฮะ
ญี่ปุ่นเขาค่อนข้างเน้นเรื่องความไม่ชอบธรรมตรงนี้เขาก็เลยประกาศว่าวันที่5เดือน5เป็นวันเด็กทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ ครับผมอืม
นะ และเมื่อกี้ผมบอกว่าวันที่3เดือน3
จ้ะ
เป็นวันเด็กผู้หญิงวันที่ 5เดือน5เป็นวันเด็กผู้ชายแล้วถ้าเกิดเพศ2คิดว่าเป็นวันไหนเดือนไหน
ครับผม ไม่รู้ เป็นของเดือนไหนพี่กล้วย
ฮะ
<chuckles> เออ
อ้าววันที่3เดือน3ผู้หญิงใช่ไหม
ครับ
วันที่5เดือน5ผู้ชาย
อืม
ของเพศ2คือวันที่4เดือน4
อืม ใช่
ตรงกลางพอดี
ตรงกลาง
ญี่ปุ่นเขาเป็นคนที่เรียนละอ่อนครับ
โอ้โฮ ไอ้นี่
อันนี้ก็คือเป็นซุ้มกระดิ่งนะฮะ อันนี้เราผ่านปลาคาร์ฟใช่ไหมครับซุ้มกระดิ่งเนี่ยจะเป็นช่วงจริงๆแล้วใช่ไหมช่วงน้ำเปลี่ยนน้ำกั้นเนี่ยคือเป็นช่วงที่ว่าจะเข้าสู่ฤดูหน้าร้อนแล้ว
ครับผม อื
คือเวลาหน้าร้อนเราจะเอากระดิ่งมากิ้ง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 อะไรเหมือนบ้านเราเหมือนเรียกว่าบ้านเราจะมีแบบอะไรไปติดหน้าต่างจะมีเสียงลมพัดตอนหน้าร้อนอะไรเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว
ม ครับผม ครับ โอ้โฮ
อันนี้คืออุโมงค์ครับ
อุโมงค์ อ๋อ สวยงามเลยนะ อันนี้เขาต้องเปิดไฟใช่ไหมพี่ หรือว่า
ครับผม
มันเปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับแต่รอมืดแค่นั้นเองเรื่องของเรื่อง
อ๋อ รอมืดนะ มันก็จะสว่างนะ ไปนะครับ อันนี้ก็คือเสาโทริอินะ เป็นความเชื่อนะ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะเพื่อนๆว่า มันมีอะไรนะ ต้องบอกว่าตอนนี้อากาศ ก็6 โมงกว่านะครับ ไฟมันก็เริ่มจะแจ้งแล้วล่ะ แต่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้างในนะ ว่ามันมีอะไรน่าชมนะ ดูกันยาวๆนะ ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆเลยนะ ดูสิ สุดๆเลย ไป เดี๋ยวเราจะไปดูหอคอยกัน ข้างใน นี่เลย สวยงาม ครับผมพี่ <chuckles> จะให้ดูนะ ต้องบอกว่าบรรยากาศสวยงามเลยนะ มาแล้วไม่ผิดหวังนะ จืดนี่เลย โอ้ นี่ฮะ ต้องบอกว่าที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ ฟูจิบิ๊กแลนด์ วันนี้สวยงามมากเลย ดูครับ งดงามนะ ถ้ามาฟูจิบิ๊กแลนด์นะ ผมเสนอว่าให้มาตอนเย็นนะ เขาจะมีไฟนะ ต้องบอกสวยงามมาก เนี่ยฮะ ต้องบอกว่าที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ สวยงามนะครับ โห จำลองที่สถานที่ญี่ปุ่นมาให้ชมนะ ไป เราก็ไปดูศาลนะ คือต้องบอกว่าเป็นศาลแล้วก็เป็นสะพานแดงนะ เพื่อนๆ ดูกันยาวๆเลย โอ้ ใครมาเนี่ยไม่ผิดหวังนะ ต้องบอกว่าสุดๆเลย ไปดูครับสะพานแดงนะ โอ้โห มันก็จะลื่นหน่อยนะเพื่อนๆ โอ้ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่เลยครับ นี่ฮะ นี่ก็คือ ภูเขาไฟฟูจินะ ถามว่าทำไมต้องมีน้ำนะ คือคนญี่ปุ่นเขามีความเชื่อนะ เขาก็จะต้องให้มันมีแบบสองด้านนะฮะ เมื่อกี้พี่ๆเขาเล่าให้ฟังมานะ โอ้ สวยงามนะครับ ดูกันยาวๆเลยนะ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะฮะ ไม่ไกลนะ อยู่ในปักธงชัยนะ หรือมาทาง ไวยชัยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผม จะพาไปดูกันหลายๆจุดนะ ไปดูศาลาแดงครับผม เป็นไงมั่ง โอ้ นี่เลย สวยงามนะ สวยงามจริงๆครับ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ จุดตรงนั้นผมยังไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปแล้วล่ะ ไป โอ้ นะครับบรรยากาศ สุดๆ โอ้ ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ เป็นไฟนะ คือเขาประดับด้วยไฟนะ ต้องบอกว่าที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ เขาเน้นขายไฟนะ ต้องบอกว่าเน้นขายไฟจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าสุดๆเลยนะ ต้องบอกมาตอนเย็นๆนะ ถ้ามาตอนเย็นเนี่ย คือค่าเข้านะผู้ใหญ่นะฮะ 129 บาทนะ เด็ก 80 บาทนะ แต่ถ้าเป็นกลางวันนะ 2 โมงเช้าถึง บ่าย 3นะเข้าฟรีนะ แต่ว่ามันจะร้อนนะ ก็คือจะไม่ได้เห็นไฟนะเพื่อนๆ แต่ต้องบอกว่าที่ฟูจิบิ๊กแลนด์เนี่ย เขาเน้นไฟนะ เน้นขายไฟนะ ดูสิครับผม โอ้ สวยงามละลานตานะ เดี๋ยวตรงมันจะมีอุโมงค์นะ มันจะมีอุโมงค์นะ เขายังไม่เปิดไฟนะ นี่เลยครับ อันนี้ก็คือภูเขาไฟฟูจินะ เดี๋ยวมันก็จะอัดแน่นไปด้วยไฟนะ ต้องบอกว่า ตอนนี้มันยังไม่มืดเท่าไหร่นะ แต่ก็มีให้เห็นแล้วครับผม ดูกันยาวๆนะ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ โอ้ สุดๆนะ ติดแล้วนะ เมื่อกี้ผมพูด <laughs> ไฟยังไม่เปิดเลย ตอนนี้เปิดแล้วนะ โอ้โห นั่นก็เป็นศาล สุดๆนะ ดูกันยาวๆนะครับ นะครับ นี่ก็ผมก็อยู่ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ โอ้โห ดูนะครับ นี่ก็เป็นภูเขาไฟฟูจินะ เขาจำลองมานะ สถานที่จำลองมาฮะ ดูกันยาวๆนี่ก็เป็นอุโมงค์ไฟนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปนะ ก็คือสะพานแดงนะครับ ดูสิ ต้องบอกว่าที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ เน้นขายไฟนะ เน้นขายไฟนะ โอ้ย สุดๆนะ มากลางคืนนี่ไม่ผิดหวังเลยนะ ดูเลยครับ ชิลเลย โอ้ ต้องบอกว่าเรื่องไฟนะฮะ ละลานตาเลยนะ สถานที่ตรงนี้นะฮะ ส่วนน้อยก็คือจะมีคนรู้นะ เขาก็อยู่ไม่ไกลนะ ไม่ไกลจากโคราชเลยนะ อยู่ทาง ปักธงชัยนะ โอ้ ดูนะครับ สุดๆเลยนะ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ ต้องบอกว่า สุดๆเลยนะ สุดๆจริงๆครับผมที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ เพื่อนๆ สุดๆเลย โอ้สวยงามนะ สวยงามจริงๆครับ ต้องบอกว่าวันนี้ผมมาที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะครับ ส่วนที่เราเห็นนั่นก็คือเป็นภูเขาไฟฟูจินะครับผม สวยงามนะ ต้องบอกว่าที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะเน้นขายไฟนะครับ ตรงนั้นก็เป็นสะพานแดง ตรงนั้นก็เป็นศาลเจ้านะ ที่เขาจำลองมา ส่วนไอ้ตรงด้านหลังที่เราเห็นนั่นก็คือเป็นอุโมงค์ไฟนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมนะ ส่วนด้านหลังผมนี่นะเขาก็จะเป็น ที่ขึ้นไปแล้วก็ ถ่ายภาพนะ ผมยังไม่ได้ขึ้นไปนะ สวยงามนะ ต้องบอกว่าสวยงามนะ ต้องมากลางคืนนะ จะเป็นภาพที่สวยงามนะฮะ ต่อมาดูกันยาวๆนะ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะครับผมเพื่อนๆ สวยงามจริงๆนะครับผม นะฮะ บรรยากาศค่ำคืนนะที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะโอ้ ต้องบอกว่าสวยๆเลยนะ เขาเปิดขายไฟนะ ต้องบอกว่าที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ สุดๆเลยนะ กลางวันนี่คือเข้าฟรีนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะไม่เห็นไฟนะครับ เราก็จะเห็นที่เขาทำนะฮะ คือต้องบอกว่าที่ฟูจิบิ๊กแลนด์เนี่ยเน้นไฟซะส่วนมากนะ ดูสิโอ้ย ทิวเลยนะ สวยงามจริงๆครับไปเราจะไปที่อุโมงค์นะ นั่นเลย นี่ก็เป็นภาพมุมไกลนะ ที่ผมให้ดูนะ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะครับผม สวยงามจริงๆ ไปดูกัน โอ้โหครับ อันนี้ก็คืออุโมงค์ไฟนะ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆเลย โอ้ ไปละผมเดินเข้าไปในที่อุโมงค์นะ โอ้ย สวยงาม จริงๆนะครับ ถ้ามาฟูจิบิ๊กแลนด์นะเพื่อนๆ ต้องมากลางคืนนะ เราจะเห็นไฟนะ คือต้องบอกว่า ฟูจิบิ๊กแลนด์เนี่ยเขาเน้นขายไฟนะ เขาจะให้ดูไฟนะ แล้วก็คือมันไม่ร้อนด้วย แต่ค่าเข้าอ่ะ หลังจาก4 โมงไปเนี่ย129 บาทนะ ผู้ใหญ่นะ แต่เด็กน้อยเข้าฟรีนะ เป็นไงครับเพื่อนๆ นี่ก็คืออุโมงค์ไฟนะ โห ต้องบอกว่าทิวเลยนะ สวยงาม สวยงามครับ ความยาวนี่ก็นะ โห ผมมองดูนี่ก็เกือบ100 เมตรนะ อุโมงค์ไฟนะ โอ้ สวยงามจริงๆเลย สวยงามมาก นะที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะสุดๆเลย โอ้ย ครับ นี่ก็วันนี้ผมก็มาพาเพื่อนๆมาที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะค่าเข้า129 บาทนะถ้ามาตอนเย็นนะฮะเราจะเห็นไฟสวยงามนะเขาประดับประดานะสวยงามมาก ถ้ามากลางวันเนี่ยคือเข้าฟรีนะถึงบ่าย 3นะ เข้าฟรีนะถ้าหลังจากนั้นก็เสีย129 บาท คือต้องบอกว่าเรามาดูไฟนะ คือเขาจำลองของ แบบสถานที่ท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาให้ดูนะ ครับโอ้โหดูดิฮะโอ้โหพี่กล้วยจัดให้นะเต็มรูปแบบเลยนะต้องบอกว่า <laughs> ที่อุโมงค์ไฟนะ พี่แกก็เปิดความสว่างให้นะครับดูนะครับไฟเขาก็จะเล่นไฟให้นะต้องบอกว่าเล่นไฟให้นะว่ามันมีหลายระบบนะ แต่ต้องบอกว่าผมมางานนี้พี่กล้วยเขาจัดเต็มเลยนะกับเจ้าของสถานที่นะ ต้องบอกว่าสุดๆเลยโอ้โห นี่นะฮะผมก็จะให้ดูนะเป็นอุโมงค์ไฟนะ พี่กล้วยเขาจัดนำเสนอได้สุดๆเลยนะเขาก็จะเล่นไฟให้นะว่ามีทั้งสว่างแล้วก็ทั้งแบบกระพริบให้ดูนะโห สวยงามสวยงามสวยงามครับโอ้โห ดูดิ เลยริบเลยยับมาเลย โอ้สวยงามสวยงามครับต้องบอกว่า สวยงามตามท้องเรื่องเลยล่ะ โอ้ไป สุดๆเลยนะ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะมาแล้วไม่ผิดหวังนะต้องบอกว่ามากลางคืนนะเพื่อนๆมากลางคืนนะจะได้เห็นไฟนะต้องบอกว่าฟูจิบิ๊กแลนด์นะเน้นขายไฟนะเน้นขายไฟให้เราชมนะ โอ้สุดๆเลย สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ครับค่ะเพื่อนๆเราก็อยู่อุโมงค์ไฟแล้วนะเราจะไปที่สะพานแดงกันนะ ครับตอนนี้ต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากนางแบบญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่น AV หรือเปล่าเราไม่รู้นะ <laughs> ไปละต้องบอกว่าสวยงามนะสวยทั้งคนสวยทั้งไฟนะ ต้องบอกว่าเช่าชุดไม่แพงนะครับ120 บาทนะ ค่ำคืนนี้นะที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ ดูแล้วครับออกจากอุโมงค์ไฟนะก็จะเห็นเป็นภูเขาไฟนะ เป็นภูเขาไฟนะ จะเป็นภูเขาไฟอะไรคะ
อันนี้เหรอคะ
เป็นภูเขาไฟฟูจิใช่ป่ะ
ภูเขาไฟ
คือเราต้องถ่ายรูปจากมุมนี้นะลอดหัวใจนะเราจะเห็นภาพอีกมุมหนึ่งนะ นี่ผมยืนอยู่ที่บนจุดภูเขาไฟแห่งความรักนะครับผม ต้องบอกว่าสวยงามจริงนะ สวยงามครับผม เป็นทิวเลยนะอันนั้นก็คือเป็น ศาลนะก็คือสะพานแดงนะเดี๋ยวเราก็จะพาไปนะไปดูกันยาวๆนะครับผม อ๋อ นี่คือการลั่นระฆังเพื่อว่าหาแฟนใช่ไหมพี่
ก็ประมาณนั้น
อ๋อ ต้องบอกว่าเรามีสาวกิโมโนนะ หรือสาวญี่ปุ่นนะ มาลั่นระฆังนะ <laughs> เพื่อมาหาแฟนนะ ต้องบอกเข้ามาคนเดียวนะ ไม่ได้มากับผมนะ <laughs> โอ้ต้องบอกว่าสวยนะ คือที่จุดผมอยู่นะ คือเป็นภูเขาไฟแห่งความรักใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ จากภาพมุมสูงนะรอ ผมให้ดูนะ นี่ก็คือเป็น อุโมงค์ไฟใช่ไหมพี่
ใช่ครับยาว60 เมตร
ยาว60 เมตรนะ โอ้ดูนะครับ ผมจะให้ดูภาพมุมสูงนะเพื่อนๆ ยาวเลยชิวเลย สวยงามเลย สวยงามมาก ไปละ ตอนนี้เรายังไม่เห็นนางแบบนะ ก็คือต้องบอกว่าไฟมันสว่างกว่าคนนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สวยไป นะฮะก็เป็นภาพจากข้างนอกนะ ที่พี่กล้วยเขาเล่นไฟให้นะ ต้องเป็นอุโมงค์ไฟนะ ที่เขาเล่นไฟให้นะ ต้องบอกว่าสวยงามเลยนะ นะฮะสวยงามมากเลยนะครับ ดูสิ โอ้เป็นทิวเลยนะครับผม โอ้เนี่ยก็เป็นศาลาแดงนะ เป็นสะพานแดงนะ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะครับผม ส่วนฝั่งนู้นก็มีไกลๆเยอะๆนะ เราก็ยังไปเที่ยวไม่หมดนะ ส่วนที่เราเห็น สีฟ้านี่ก็เป็น ภูเขาไฟฟูจินะ ที่เขาจำลองมานะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ภูเขาไฟแห่งความรักนะครับผม ตรงนี้ก็คือมาลั่นระฆังได้นะฮะมาหาลั่นระฆังมาหาคู่ได้นะ นะฮะโอ้ดูเลยครับดูกันยาวๆนะฮะที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะครับ ชั่วโมงนี้นะ มาไม่ผิดหวังนะครับผม ไปเดี๋ยวผมก็จะพาให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจนะ ผมก็ยังไม่ได้ไปอีกหลายจุดนะเพื่อนๆ ไปดูกันยาวๆ นี่นะฮะก็นี่ก็คือศาลของ ความเชื่อของเขาของคนญี่ปุ่นนะที่เขามีให้นะ ศาลแดงนะฮะ อันนั้นก็เป็นไฟนะ ส่วนนี้ก็นี่เลยครับผมให้ดูนะ ผมจะขึ้นสะพานแดงนะ นี่ก็เป็นภูเขาไฟฟูจินะ โอ้สวยงามครับ สวยงามครับ ต้องบอกว่า มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะ โอ้ยามค่ำคืนนะครับผม ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ เน้นขายไฟนะฮะ ต้องบอกว่าสุดๆเลย ค่าเข้า129 บาทนะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยล่ะ โอ้ ดูสิ สวยงามเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานแดงนะเพื่อนๆ ส่วน นั่นก็เป็นศาลาแดงนะ แต่ไฟเมื่อกี้ก็เปิดเขาก็ปิดมาส่วนหนึ่งแล้วนะ ผมก็ให้ดูประมาณนี้นะครับผมที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ ดูสิ สุดๆเลย นี่เลย ไฮไลท์ของเขาอยู่ตรงนี้นะ ภูเขาไฟฟูจินะ สุดๆเลย แล้วเจอกันครับผม คือเราต้องถ่ายรูปจากมุมนี้นะลอดหัวใจนะเราจะเห็นภาพอีกมุมหนึ่งนะ นี่ผมยืนอยู่ที่บนจุดภูเขาไฟแห่งความรักนะครับผม ต้องบอกว่าสวยงามจริงนะ สวยงามครับผม เป็นทิวเลยนะอันนั้นก็คือเป็น ศาลนะก็คือสะพานแดงนะเดี๋ยวเราก็จะพาไปนะไปดูกันยาวๆนะครับผม ครับเพื่อนๆ <laughs> เท่าที่ผมมองดูนะก็เขาเป็นต้นพลาสติกแหละแต่ว่ามันเป็นต้นข้าวนะแต่เขาประดับด้วยไฟนะ เขาประดับด้วยไฟนะ ต้องบอกว่าสวยงามเลยนะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ ของเขาสุดๆเลยนะ โอ้ย ชมยังไงก็ประทับใจไปหมดเลยนะ สุดๆเลย นะมัน คือมันต้องบอกว่าบรรยากาศมันมืดนะฮะเราก็จะเห็นแสงไฟที่เขาเปิดให้เยอะเลยนะส่วนตรงนู้นนะฮะกลางวันนะเราจะเห็นเป็นปลานะเป็นปลาญี่ปุ่นที่เขาห้อยลงมานะ สวยงามนะ แต่ผมพามาเน้นดูไฟนะ เราจะไปต้นที่ซากุระนะเห็นไฟตรงนู้นนะครับป่ะ เราจะไปกันนะครับนี่เลยที่ต้นข้าวนะ ไปดูกันยาวๆนะครับเพื่อนๆที่ฟูจิบิ๊กแลนด์ เอาละฮะนี่ก็คือ <laughs> มาดูนะสาวกิโมโนนะกับต้นซากุระนะสวยงามนะตามท้องเรื่องเลยนะ ต้องบอกว่าสุดๆไหมมาครั้งนี้ประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ แสงสี
อือฮึ
แสงไฟสวยมาก
นะคนก็สวยนะใส่ชุดก็สวยนะแต่เราจะไปถ่ายกับรถใช่ไหม ดูนะ สวยงามเลยนะ ดูกันยาวๆนะครับที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็สาวกิโมโนนะก็มานั่งกับรถลากนะที่เขาเอาไว้ถ่ายใช่ไหมพี่ครับผม
อยู่สถานที่ท่องเที่ยวของ
ใช่ โอเคครับก็ได้เวลาเปลี่ยนชุดแล้วล่ะลงมาได้แล้วเธอ <laughs> ไปแล้วนะต้องบอกมีชุดให้เช่านะผู้หญิงผู้ชายนี่ราคาเดียวกันหมดเลยไหมพี่
ราคาเดียวกันครับเด็กก็ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันนะ
เด็กก็ราคาเดียวกัน
นี่ก็คือชุดนะต้องบอกว่ามีหลายไซส์นะ มีหลายไซส์
free size ครับ free size ใส่ทุกไซส์
อ๋อ free size นะมีรองเท้าคือชุดกับรองเท้านี่เขามีให้หมดเลยใช่ไหมพี่
มี ใช่ใช่ใช่
อ๋อเขาอยู่ในเซตของเขานะ
ครับ
มีชุดเด็ก
มีชุดเด็กอ๋อแต่ถ้าร่มเนี่ยถ้าร่มอีกราคาหนึ่งใช่ไหม
ของเซ็ตเด็กรองเท้า
ร่ม 20 บาทครับ
พี่ อ๋อร่ม20 บาทนะ นี่ก็ดูเบื้องหลังนะครับดูเบื้องหลังนะนางแบบ AV นะ ครับเพื่อนๆเราก็อยู่ในใจกลางดงไฟนะ ต้องบอกว่าสวยงามเลยนะ ยิ่งดึกอะฮะยิ่งเห็นแสงไฟมันเยอะนะต้องบอกว่าสวยๆเลยนะ เนี่ย <laughs> ก็จะมีแฟนคลับ FC นะมาให้กำลังใจนะ <laughs> ผมก็พูดเล่นไปเรื่อยเปื่อยนะ ต้องบอกว่าสวยงามนะฮะที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะไฟเขาสวยนะอันนี้เป็นดอกอะไรเราก็ไม่รู้นะแต่ต้องบอกว่าสวยงามจริงสวยงามมากๆเลยนะ ส่วนภาพด้านหลังผมนะก็เป็นภูเขาไฟฟูจินะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะไม่ได้ไกลจากโคราชเลยนะครับผม ค่าเข้า29 บาทนะแต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยเข้าฟรีนะเข้าฟรีถึงบ่าย 3นะตกเย็นนะเขาจะเน้นขายไฟนะเขาก็เลยต้องมีการเก็บค่าเช่า ส่วน มีชุดให้เช่าเป็นแบบของญี่ปุ่นนะก็คือ120 บาทนะถ่ายได้ทั่วเลยนะครับประมาณนั้นนะครับผม ดูฮะนั่นก็คือนางแบบของเรานะไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นนะภาพมันก็จะจับไปได้เยอะนะเพราะว่าไอ้มืดมันก็มืดนั่นแหละ ส่วนมันมีไฟมันก็มีนะส่วนที่ผมเข้ามาเนี่ยผมเข้ามาใน ดงไฟนะฮะดงไฟเลยต้องบอกว่าสวยงามเลยตามท้องเรื่องนะ อีกมุมหนึ่งผมยังไม่ได้ขึ้นไปนะว่าจะขึ้นไปหลายทีแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นล่ะไปเดี๋ยวขึ้นกันให้ดูไปเจอกัน ครับเพื่อนๆนี่นะเป็นภาพมุมสูงนะคือต้องบอกว่าตรงนี้เขาทำไว้เป็นจุด เรามันขึ้นมาข้างบนนะขึ้นมาข้างบนแล้วก็มาถ่ายวิวที่สวยงามนะ ถ่ายวิวที่สวยงามนะ เรายืนจากจุดมุมบนตรงนี้นะเราจะเห็นแบบ ภาพมุมกว้างนะ ต้องบอกว่าสวยงามเลยนะโอ้โห เพื่อนๆอยู่ในโคราชนะผมว่ามาเยี่ยมเยียนได้นะ ไม่ไกลนะค่าเข้าก็129นะเด็กฟรีนะเด็กฟรีนะครับผมเด็กฟรีเลยนะ กลางวันก็สวยไปอีกแบบนะกลางคืนก็ยิ่งสวยนะถ้าสำหรับคนชอบไฟนะ ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะโอ้ สุดๆเลยนะบรรยากาศอย่างเงี้ยผมว่าหาไม่ได้เลยนะ เห็นเขาบอกว่าเขาจะมีจุดกางเต็นท์ให้นะถ้าใครอยากเอาบรรยากาศที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะเดี๋ยวพี่เขาก็จะมีจุดกางเต็นท์ให้นะ ตรงด้านข้างนะตรงด้านข้างตรงนู้นนะที่เขาจะมีจุดกางเต็นท์ให้นะ ผมได้คุยกับ พี่เขาแล้วนะเขาบอกว่ากางเต็นท์ได้นะครับโอเคฮะ เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเรามาดูกัน ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์ครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์ก็นานแล้วนะ ต้องบอกว่านี่ก็2 ทุ่มนะต้องบอกว่าเข้าไป3 ทุ่มนะครับผมเพื่อนๆเพราะผมก็มาช่วงเย็นนะผมต้องการมาดูไฟที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะคือด้านหลังผมนะ เป็นภูเขาไฟฟูจินะส่วนรอบล้อมไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เป็นดอกหญ้านะที่เขาประดับด้วยไฟนะต้องบอกว่าประดับด้วยไฟที่สวยงามมากนะส่วนฝั่งนู้นนะเขาก็จะเป็นสะพานแดง เป็นสะพานแดงแล้วก็เป็นศาลา เป็นศาลนะเป็นศาลของคนญี่ปุ่นนะอันนี้คือประวัติผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ส่วนด้านหลังศาลที่เราเห็นนั่นก็คือเป็นอุโมงค์ไฟนะความยาว60 เมตรนะ ต้องบอกว่าสวยงามนะถ้ามากลางคืนน่ะจะเห็นไฟนะแต่ถ้ามากลางวันน่ะก็จะเห็นเป็นแบบ อะไรต่างๆ แต่เราจะไม่เห็นไฟนะ คือต้องบอกว่าที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ เน้นขายไฟนะ ต้องบอกว่าเน้นขายไฟจริงๆ วันนี้เราก็พาชมให้เต็มอิ่มนะเพื่อนๆ ดูกันนะฮะที่ฟูจิบิ๊กแลนด์นะ ที่ภูเขาไฟฟูจินะ ก็ไม่มีอะไรนะ วันนี้ก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand ด้วยนะครับผม ไว้กันเจอคลิปหน้านะ เราจะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ